20 ปี มันเป็นกี่ปีแล้วแม่ตัวนี้
เป็นประมาณ3 ปี
แรกๆก็คือว่าต้นปกติเลย
ปกติเลย
แต่พอเรา
ตัด
ปกติปุ๋ยที่คุณแม่ใส่จะเป็นปุ๋ยเคมีทั้งหมดเลย
เคมี
ที่เป็นสูตรหมดเลย
เออ
ใช่ไหมครับ
แรกๆนี่แม่ใส่ไอ้ยาหลา
อ๋อใช้ยาละคุณแม่รู้ไหมว่ามันสาเหตุมันเกิดจากอะไร
จ้ะ
ไม่รู้
นั่น
ตัวเนี้ยหนูอธิบายให้ฟังง่ายๆเผื่อบางคนเกษตรกรหลายคนบางทีไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไร
อืม
ไอ้พวกเนี้ยโรคที่เกิดในยางพารามันคล้ายๆโรคมะเร็งในคนนะแม่
โอ
มัน้มีระยะของมันแต่ยางพาราส่วนใหญ่จะเป็น3ระยะ
อืมอืม
นะครับระยะแรกคืออะไรระยะแรกอะสัญญาณแรกคือต้นมันปกติเลย
อืม
สวยงามเหมือนต้นอื่นเลยในไร่แต่ระยะแรกคือถ้ามันเป็นคือเราจะกรีดแล้วน้ำยางมันจะไม่ค่อยออก
สวยงาม อืม
อันนี้คือระยะแรกนะครับแล้วไอ้น้ำยางไม่ค่อยออกมันเกิดจากอะไรสันนิษฐานง่ายๆคุณแม่ราก
เน่า
มันต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง
เชื้อรา
ใช่ไหมไม่เชื้อราก็รากเน่าโคนเน่าสักอย่างหนึ่งเพราะอะไรถ้ามันรากมันหาอาหารไม่ได้หรือหาอาหารได้ไม่พอไม่เยอะน้ำยางมันจะไม่ออก
อืม เออ
ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าเกษตรกรไม่หาอะไรไปแก้มันมันจะเป็นระยะที่2คืออะไรเปลือกแตก
เออ
ใช่ไหมแม่
ถูก
พอเปลือกแตก คือระยะที่2นะครับ
เออ
คืออะไรรู้ไหมเปลือกแตกคือต้นไม้อะแม่มันป่วย
อืม
มันก็ค่อยๆร่อนเปลือกแต่จริงๆอะถ้าเราปล่อยมันไว้อะมันสามารถรักษาตัวเองได้
อืม
นะครับแต่ถ้าเราไม่แก้เลยเราใส่ปุ๋ยเคมีเราฉีดยาลงไปอีกมันจะกลายเป็นระยะที่3คืออะไรรู้ไหมแม่ ยืนต้นตาย
เออ ได้สวนตัวนั้นตาย
ในต้นใน
หลาย
มีตายไหมแม่ในไร่แม่
บ่มีของแม่นี่บ่มีแต่ว่าเออมีแต่แบบนี้
ส่วนใหญ่จะมีแต่แบบนี้ อ่ะถ้าใครนะครับเกษตรกรที่ทำยางถ้าเป็นแบบนี้หรือเป็นระยะแรกคือต้นปกติแต่กรีดไม่ออกมันสามารถแก้ปัญหาได้พอเราแค่หยุดอะไรหยุดพักต้น
อืม พักหน้ายางไว้
พักหน้ายางพักต้น
อืม
เอาจริงๆตามหลักจริงๆแม่ต้องทิ้งต้นเขาเฉยๆทั้ง3 ปีแล้วแม่ใส่บำรุงที่โคนบำรุงดินให้มันดีนะครับเขาจะค่อยๆรักษาตัวเองและสร้างเปลือกใหม่ขึ้นมา
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้มันเป็นอย่างนี้กรีดไม่ออกแล้วเราไม่รู้เราคิดว่าปุ๋ยมันไม่เยอะไม่พอหรือเปล่าเราก็มัวแต่อัดปุ๋ยสูตรฉีดยาลงไป
ไม่ถึง เออ
พวกนี้ไม่ได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าอะไรต้นไม้มันกำลังป่วยแม่
ไว้อันนี้แม่ก็ใส่ ยาแล้วเขาว่าใส่ยามันออก
ออกแม่แต่ว่า
เออ
มันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
แต่ว่า มีแต่มันสิตายไปนั่นแหล้ว
ถูกต้องเหมือนว่าเราไปซ้ำมัน
อืม สำคนพูด
แก้ปัญหาได้ง่ายๆคุณแม่ตัวนี้ที่หนูอยากมาแนะนำให้เกษตรกรใช้เพราะอะไรนะครับตัวนี้มันเป็นเคมีธาตุอาหารรอง
อืม
นะครับในตัวนี้มันจะมีตัวช่วยเรื่องดิน นะครับมีโดโลไมต์กับเพอร์ไลท์แล้วก็มีเกาลีนช่วยพวกเชื้อโรคเชื้อราฆ่าเชื้อราไอ้พวกนี้แม่เราปลูกห่างกันจริง ใช่ไหมแต่เรามองไม่เห็นแม่รู้ไหมข้างล่างรากมันชนกัน
เออ
ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดมันเป็นเชื้อราในรากเกิดอะไรขึ้นครับมันลามไหม
มันจะต่อ
ลาม
มันโดดจากต้นนี้ไปต้นนี้โดดจากต้นนี้ไปต้นนี้ถูก
ต่อต่อเลยเออ
โลก
ต้องไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้อย่างนี้หยุดก่อน
ถูก หยุด
หยุดแล้วเราไปรักษาที่ดินทำให้ดินดีทำให้ไม่เป็นเชื้อรานะครับเพราะว่าถ้าเราไม่แก้ ปัญหาสุดท้ายคืออะไรเราต้องรอตัดต้นแน่นอน ง่ายๆแม่ตัดต้นปลูกมากี่ปีกว่าแม่จะกรีดยางได้กี่ปี
ไว้ 10 ปีพุ่นน่ะแม่จังได้กรีด
ปลูกใหม่เนี่ย 10 ปีกว่าจะได้ปลูกแต่ว่าถ้าแม่อดทนสักนิดปล่อยเขาไว้แค่3 ปีแม่ เดี๋ยวเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม
อืม
3 ปีกับ10 ปีเลือกเอาไหนพ่อ
เอา3 ปีดีกว่า
แต่ส่วนใหญ่ไม่เอาง่ายๆคือตัดปลูกใหม่
เออตัดปลูกใหม่
ใช่ไหม ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
เอายามาเล่ง
ถูกต้องแม่แต่ถ้าเราคิดถึงเรื่องเวลาแล้วก็ความคุ้มจริงๆหนูว่าเราลองปล่อยไปสัก3
ขายแหละก็ได้ขาย
ปีแล้วหาตัวอะไรบำรุงนะครับซึ่งตัวนี้สามารถใช้ได้พ่อมีโดโลไมต์เพอร์ไลท์มีแคลเซียม 35% มันไม่ใช่ธาตุอาหารหลักเพราะฉะนั้นคือมันไม่มีตัวเร่งแม่มันมีแต่ตัวบำรุง นะครับตัวเนี้ยกระสอบหนึ่ง690ตอนนี้หนูส่งทั่วประเทศเลย นะครับ อย่างใครทำเป็นพันๆต้น 2,000 ต้นมันมีโปรโมชั่นคือซื้อ10 40กระสอบแถมฟรี10กระสอบ เฉลี่ยแล้วราคา500กว่าบาทนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือฮอร์โมนตัวนี้ เป็นฮอร์โมน ที่หนูแนะนำให้เกษตรกรที่ทำยางคือฉีดเลยฉีดต้นฉีดเปลือก
อืม
ในระยะแรกพ่อถ้ามันเริ่มกรีดไม่ออกแล้วแต่เปลือกมันยังไม่แตกแค่ปีเฉยๆ
อ่า
แค่แล้วแต่น้ำยางมันออกไม่ค่อยดีเราเอาตัวเนี้ยบำรุงได้ฉีดนะครับแล้วเอาปุ๋ยตัวเนี้ยใส่ไปเลย เนาะแล้วก็ปล่อยยางพักไว้อย่างที่หนูบอกเลยแม่ถ้าไม่รอ3 ปีแม่ต้องรอ10 ปี
เออ
สามารถใช้ปุ๋ยพวกนี้แก้ปัญหาได้แต่ถ้าเราดันทุลังใส่พวกปุ๋ยสูตรปุ๋ยอะไรไป
มีแต่โคนอย่างเดียว
มันก็มีแต่โค่นอย่างเดียวเพราะอะไรมันไปเร่งมันแม่มันยิ่งแตกเยอะเลยนะครับ
อืม แตกยิ่งตาย
ถ้าไปถึงระยะสุดท้ายคือต้นตาย พอต้นตายมีอย่างเดียวคือตัดอย่างเดียว
นะ โอนอย่างเดียว
โค่นอย่างเดียวใช่แม่เพราะฉะนั้นบำรุงได้นะครับไอ้ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้หนูแจกไว้ให้แม่ทดลองใช้ชุดหนึ่งไว้ลองฉีดน่าจะมีมั้งแม่ไอ้พวกที่ยังไม่แตกแต่ว่ากรีดไม่ออกพอมี
มีหลายสวนแม่
อันนี้เริ่มจะเป็นระยะที่2แล้ว
เออ
ใช่ไหมแม่คือเปลือกเริ่มแตกไปแล้ว
ขอ
เออ
นะครับ
สองสามเข้าไปแหละนี่
ถ้าเป็น 3คือเดี๋ยวใบร่วงแน่นอน
ถ้าเฮาบ่พักก็
ทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้าต้น ต้น
ที่เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมพ่อ
อืม
อ้าวดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาปุ๋ยแจกไว้ให้ลองใช้
งงอยู่พ่นแน่บ่ตัดเลยพักไว้เลยตัวนั้นตัดก็บ่ออกไอ้นี่เห็นมันออกแม่ก็เลยตัดนี่ออกแต่อยู่ในหัวนี่
ออกน้อย
อืม
ใช่ไหมครับ มันก็มันป่วยเลยแม่ต้นมันป่วยง่ายๆเลยเนี่ยเรามองไม่เห็นข้างล่างมันคล้ายๆกับพวกมันตรงเนี้ยมันคล้ายๆกับพวกไฟท็อปในทุเรียนในผล
มานี่มานี่เออ แมนอยู่ อืม
เออ
ไม้แล้วพ่อเป็นจากเชื้อราเป็นอะไรเรามองไม่เห็นแต่จริงๆรากมันชนกันมันโดดต้นนี้ไปต้นนี้โดดต้นนี้ไปต้นนี้
อืม โดดแมน
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยคือรักษาดินรักษารากก่อนเพราะว่าในไร่เราพูดตรงๆพ่อมันไม่เหมือนกับทำมันทำข้าวโพดเพราะว่าเรามีโอกาสไถทุกปี
อืม ไถเปลี่ยน
แต่ไร่นี่ปลูก20 ปีไม่เคยได้ไถเลย
บ่
บางทีเอารถไถมาย่ำในนี้นะครับเอาปุ๋ยเคมีมาหว่าน
อืม
ทำให้ดินนะมันเสื่อมดินไม่เสียนะแม่แต่มันเสื่อม
อืมเข้าใจ
นะครับเสื่อม นะครับมันทำให้ดินไม่ค่อยดีพอดินไม่ค่อยดีรากมันหาอาหารไม่ได้ ถามว่าปุ๋ยถึงไหมถึงแน่นอนแม่ลูกต้องเป็น 1,400 1,500ทำไมจะไม่ดีใช่ไหมปุ๋ยมันถึงอยู่แล้วแต่ปัญหาคือ รากน่ะ นะครับมันหาอาหารได้ไม่ดี อย่างที่หนูบอกเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปลองใช้เนาะแม่ครับเดี๋ยวขอบคุณมากครับผมที่แนะนำวันนี้เดี๋ยวก็ได้ความรู้เยอะเลยแม่